สวัสดีค่ะ สำหรับวันนี้เราจะมาสอนคำศัพท์ภาษารัสเซียสำหรับใช้ในร้านอาหารหรือว่าคาเฟ่ที่รัสเซียนะคะ โดยที่เมนูก็จะเป็นเมนูที่คนรัสเซียเขานิยมรับประทานแล้วก็ดื่มกันนะคะ เริ่มเลยนะคะ คำแรกนะคะคำว่าเมนูก่อนเลยนะคะคำว่าเมนูภาษารัสเซียนะคะคือ เมนู ทับศัพท์นะคะเมนูธรรมดาเลยนะคะ จะเป็นเมเยนะคะ แล้วก็เนแล้วก็สระยูนะคะเมนูนะคะ ที่เมนูนะคะ ก็เมนูธรรมดานะคะ ไม่เขียนแล้วกันเมนูนะคะแปลว่าเมนูค่ะ เมนูแปลว่าเมนูค่ะโอเคเมนูนะคะคำที่สองนะคะคำว่า кофе кофе อันนี้ก็เป็นคำทับศัพท์เหมือนกันนะคะ кофе k o f e นะคะ кофе кофе นะคะ แปลว่า กาแฟนะคะ กาแฟ นี่นะคะ кофе кофе เน้นเสียงที่ตัว O นะคะ เป็น кофе อย่างนี้นะคะคำศัพท์คำที่สามนะคะ чай чай แปลว่า ชานะคะ чай чай ชไอหิอย่างนี้นะคะ อันนี้คือตัวอีหินะคะอีหิแปลว่า ชานะคะนี่เขียนทับศัพท์ไว้ให้นะคะ чай ก็มีหิข้างบนนะคะ чай чай เป็นตัวที่เล็กๆนิดนึงเป็น чай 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 เหมือนใช้แล้วแต่ว่าเสียงสั้นแล้วก็มีหินิดนึงแบบนี้ค่ะคำต่อไปนะคะคำว่า молоко молоко นะคะแปลว่า milk นะคะ หรือว่านมนะคะ มาลาโก ไม่ใช่มาลากอนะคะ เป็นมาลาโกนะคะ แปลว่านมค่ะ นม แบบนมวัวอย่างเงี้ยค่ะ มาลาโกนะคะ มาลาโกนะคะ เน้นเสียงที่ตัว O นะคะ ตัวสุดท้าย มาลาโก ในภาษารัสเซียนะคะถ้าเกิดว่าตัว O ไม่ถูกเน้นเสียงจะออกเสียงเป็นตัว R นะคะ ถ้าตัว O ไม่ถูกเน้นเสียงจะออกเสียงเป็นตัว R นั่นจึงเป็นเหตุผลให้คำว่ามาลาโกนะคะ ไม่อ่านเป็นโมโลโก แต่อ่านเป็นมาลาโกนะคะ ถ้าตัว O ไม่ถูกเน้นเสียงนะคะ จะออกเสียงเป็นตัว R นะคะ แบบนี้นะคะ คำศัพท์คำต่อไปนะคะคำว่า лимонад лимонад แปลว่า เลมอนเนดนะคะ หรือว่าน้ำมะนาวโซดานั่นเองค่ะ ล อีนะคะ ม โอ น อา ดนะคะ лимонад นะคะ อ่านว่า лимонад นะคะ นี่ มอนนาดนี่นะคะ แปลว่าเลมอนเนดนะคะ หรือว่าน้ำมะนาวโซดาค่ะ นาวโซดา แบบนี้นะคะคำต่อไปนะคะคำว่า сок сок แปลว่า น้ำผลไม้ค่ะ หรือว่า juice นั่นเองนะคะ сок сок แปลว่าน้ำผลไม้ค่ะ ผลไม้อ่านว่า ซื้อซอโซอูคคอควายเลย сок сок นี่เลยนะคะคำต่อไปนะคะคำว่า soup soup ตรงตัวนะคะซุปซุปไปเลยนะคะ ในภาษาอังกฤษ ก็คือน้ำซุปนั่นเองค่ะคำว่าซุป ก็ซอโซซุปธรรมดาเลยนะคะซออุปอซุปแบบซุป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 เปอร์ซุปเปอร์อย่างนี้เลยนะคะคำว่าซุปซุปก็คือซุปคำต่อไปนะคะคำว่า водка водка นะคะ แปลว่าทุกคนคงเดาได้นะคะ водка ก็คือวอดก้านั่นเองค่ะ v นะคะ O D K R นะคะ водка นะคะ водка นะคะ V O D ค่ะ วอดวอดกาวอดกาก็ได้ค่ะวอดกากอไก่วอดกาวอดกามันควรจะเป็นวอดกาแบบไม่ใช่ R แต่ว่าจะเป็นกะแบบกะวอดกาวอดกาไม่ใช่วอดกาวอดกาวอดกาแบบนี้นะคะ ก็คือวอดกานั่นเองก็มันคือโวดไม่ใช่วอดแต่เป็นโวดสระโอนะคะโวดกะโวดกะต่อไปนะคะ пиво пиво แปลว่าเบียร์นะคะ пиво пиво แปลว่าเบียร์ค่ะเบียร์ นะคะ Пиво นะคะ ปอ อี ปี แล้วก็ วอ อาวา Пиво Пиво เช่นเดียวกันนะคะคำว่า пиво นะคะ เน้นเสียงที่ตัว ปอ อี ปี นะตรงนี้นะคะ ให้เสียงที่ตัว ปี เพราะฉะนั้นเมื่อตัว O ไม่เน้นเสียงนะคะ O จะกลายเป็น R นะคะ ก็เลยกลายเป็น пиво นะคะ ไม่ใช่ пиво ค่ะ O เป็น R แบบนี้นะคะ คำสุดท้ายสำหรับวันนี้นะคะคำว่า вода вода หรือคำว่า water นั่นเองค่ะ water นะคะ หรือว่าน้ำดื่มนะคะ Вода นะคะ V O D R ค่ะ Вода Вода นะคะ Вода นะคะ Вода Вода แบบนี้นะคะ แปลว่าน้ำดื่ม เดี๋ยวทวนให้อีกครั้งนะคะ คำแรกนะคะ Меню Меню คำที่สองนะคะ Кофе Кофе หรือว่ากาแฟนะคะ คำที่สามนะคะ Чай แปลว่าชานะคะ คำที่สี่นะคะ Молоко หรือว่าแปลว่านมนะคะ คำที่ห้านะคะ Лимонад แปลว่าน้ำมะนาวโซดานะคะ คำที่หกนะคะ Сок แปลว่าน้ำผลไม้นะคะ คำที่เจ็ดนะคะ Суп แปลว่าน้ำซุปนะคะ คำที่แปดนะคะ Водка แปลว่าวอดก้านะคะ คำที่เก้านะคะ Пиво แปลว่าเบียร์ค่ะ และคำสุดท้ายค่ะ Вода แปลว่าน้ำค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะคะที่รับชม